ขอพิกัด SSD หน่อย ตัวนี้ใช่ไหมครับ เป็นตัวที่ผมใช้อยู่เป็น portable เลย หรือว่าอาวุธคู่กายของคนที่ทำงาน แล้วก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายโอนข้อมูลที่ผมใช้ร่วมกับ iPad คอมพิวเตอร์ แล้วก็ iPhone 15 ได้อย่าง flow มากๆ หรือว่าราบรื่นสุดๆ เลยครับ ของผมจะเป็นความจุถึง 2 เท มีพอร์ตมาให้ที่เป็นแบบ Input Output Type C แบบนี้ฮะ และเขาก็แถมหัวที่เป็น USB มาให้แบบนี้ด้วยนะครับ และที่ผมเลือกมันไวครับ มันถ่ายโอนข้อมูลไวกว่ากันเยอะ ซึ่งแบบเก่าแบบนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย อันเนี้ยไวกว่าไป10 10 เท่าเลยครับ มันออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบสายถ่ายโอนข้อมูลโดยตรง เพราะฉะนั้นแล้วความร้อนไม่ต้องพูดถึงครับ เขาออกแบบมาโดยตรงอยู่แล้ว มีทั้งกันกระแทก มีทั้งกันน้ำ IP55 อีกต่างหาก และยังไม่พอครับ รับประกันถึง 5 ปีเต็มๆ ผมเลยเลือก ค่อนข้างมีราคาสูงนิดนึง แต่คุ้มค่าแน่นอนสำหรับสายทำงานที่จะมีติดตัวไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูความไวมันดีกว่า เดี๋ยวผม test ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่ามันไวกว่าแบบเดิมที่เราใช้งานมาโดยตลอดยังไง เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูกับแบบเก่าและแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวเสียบเข้ากับคอมเลยครับ เดี๋ยวผมจะลากมาวางใน USB ธรรมดาไฟล์9กิกนะครับว่ามันจะขึ้นเวลาเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบเดิมวางเลยครับ เวลาแจ้งมาแล้วครับ 13 นาทีครับ แล้วมันวิ่งอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 13 เมกะไบต์ คราวนี้ผมจะลากไฟล์เหมือนกันนะครับ 9 กิกเหมือนกันมาไว้ในตัว External ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูได้เลยนะครับ ปึ๊บ ดูสิครับ ความต่างครับ เมื่อกี้ขึ้นเป็น 13 10 ถึง 13 แต่ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ 500 ถึง 600 เมกะไบต์ และใช้เวลาเพียงแค่ 10 วิครับ พูดถึงเรื่องความไวคือมันใช้ได้แบบ flow มากๆเลย มันไวมากๆครับ เดี๋ยวมาลองใช้กับ iPad ดูครับ เสียบเข้ากับ iPad ครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ กดดูไฟล์ของเราที่เราโหลดมาเมื่อกี้ สามารถกดดูได้เลยไฟล์นี้ 1.74 กิก เห็นไหมครับ กดดูได้เลยแบบ
ระหว่างที่คุณ
ไม่มีดีลง delay ครับ และผมก็เอามาใช้กับ iPhone 15 Pro Max ได้แบบ flow เหมือนกันนะครับ ขึ้นไดรฟ์เป็นที่เรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ เป็นคลิปนี้แล้วกันครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.34 จิก แล้วผมก็กดบันทึกครับ ดูนะครับ อันนี้ไฟล์ 1 กิกนะ ผมกดบันทึกครับ แล้วผมดึงออกได้เลย เชื่อไหมว่าวิดีโอมันเข้าไปอยู่ในอัลบั้มแล้ว เนี่ยฮะ วิดีโอเข้าไปอยู่ในอัลบั้มแล้วมันไวมากๆครับในการถ่ายโอนข้อมูล เพราะฉะนั้นคงไม่มีข้อกังขากับตัว SSD Portable ตัวนี้ มีตั้งแต่ 500 กิกะไบต์จนถึง 2 เทเหมือนของผมนะครับ ได้ในราคาเท่ากันเลย ถ้าใครสนใจตะกร้าอยู่ด้านซ้ายล่างผมปักไว้ให้ตรงนี้แล้ว จิ้มไปได้เลยกับร้านที่เป็นร้านของ SanDisk โดยตรงนะครับ ผมรับประกันเลยครับว่าใช้งานได้แบบ flow มากๆ work ครับ ไปตำ